สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้พามาชม สวนมะขามเทศ ที่ผมได้ทำสาวเสร็จหมดแล้วครับ นี่ครับรูปทรง หน้าตาของต้นมะขามเทศนะครับที่มีประมาณร้อยกว่าต้น ผมทำสาวเสร็จหมดแล้วนะครับ โดยใช้แรงงานคน อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ว่าผมใช้แรงงานคนซึ่งเป็น คนในหมู่บ้านนี่แหละครับ มาทำการตัดให้โดยใช้มีดกับใช้เลื่อยสองอย่างเองนะครับ แกก็ไม่มีเลื่อยยนต์นะครับแกเป็นคนในหมู่บ้านและไม่ค่อยจะมีรายได้ดีสักเท่าไหร่นะครับอายุก็มากด้วยผมก็เลยให้แกมาตัดให้ แล้วให้แกเอา ไม้ที่กองอยู่เนี่ยที่เป็นกิ่งมันที่เป็นลำต้นมันเนี่ย ให้แกเอาไปเผาถ่าน โดยผมขอส่วนแบ่งจากการเผาถ่านเนี่ย เผาถ่านได้สิบกระสอบผมขอสองกระสอบ นะครับผมไม่ได้ทำเอง แล้วก็เลยให้แกทำแล้วก็แกจะได้มีรายได้นะครับผมซึ่งได้ไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม้ที่จะไปใช้ในเผาถ่านเนี่ย ค่อนข้างเยอะ นะครับกองนู้นนะครับผมสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับประมาณแถวหนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับมีห้าแถว นะครับห้าแถวฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้มันก็จะบังอยู่นะครับไอ้กองกิ่งก้านของมะขามเทศเนี่ยผมก็จะกองให้มันเป็นแถวอยู่สองแถวนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะ เวลาเราเดินเข้ามาในสวนนะครับ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าทำตัดแบบนี้เหลือแต่ตอแบบนี้ต้นมะขามเทศจะตายไหมไม่ตายนะครับผมมะขามเทศไม่ตายอีกเดี๋ยวได้น้ำได้ฝนมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งก้านเข้ามาขึ้นมาใหม่แล้วก็โตเร็วมากนะครับผมโตเร็วมาก ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยมันก็จะกิ่งยาวสูงก็ศีรษะเราแล้ว นะครับค่อนข้างที่จะแตกง่าย จะสังเกตได้ว่าทางที่ผมเดินอยู่เนี่ย ที่ถ่ายให้เห็นอยู่เนี่ยมันจะไม่มีต้นหญ้าเลยเพราะฉะนั้นการปลูกมะขามเทศเนี่ย เราจะไม่ต้องดูแลหญ้าเพราะว่าหญ้าจะขึ้นไม่ได้ตรงกลางร่องของมะขามเทศตรงพื้นที่ว่างเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้ เพราะว่ารากมะขามเทศมันมีเยอะแล้วก็ร่มเงาเนี่ยของมะขามเทศมะขามเทศมันเป็นทรงพุ่มกว้างและทรงพุ่มใหญ่ มันก็จะไม่มีหญ้าขึ้น นะฮะพอเราตัดออกเห็นไหมฮะ ตัด ยอดออกหมดไม่มีใบไม้สักใบเลยเนี่ย ไม่มีกิ่งก้านเลยสักกิ่งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันไม่มีหญ้าเลยผมไม่เคยทำมาทำลายหญ้ามากำจัดหญ้าเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ในในแปลงมะขามเทศเพราะว่ารากของมะขามเทศเนี่ยมันคล้ายๆกับรากไผ่ในแปลงไผ่ก็เหมือนกันก็จะไม่มีหญ้า นะครับนี่คือ เอ่อ ลักษณะของแปลงมะขามเทศนะครับตอที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่เกินสองเดือนนะครับผมมันก็จะแตกกิ่งก้านขึ้นมาใหม่ นะครับพอได้น้ำได้ฝนอะไรหรือเราให้น้ำมันเนี่ยมันจะแตกกิ่งก้านขึ้นใหม่แล้วก็จะกลายเป็นกิ่งพออายุได้สองสามเดือนนะไอ้กิ่งพวกนี้เหมาะที่จะทำกิ่งพันธุ์มากเพราะว่าผมตั้งใจว่าให้มันแตกกิ่งก้านมาพออายุสักสองเดือนสามเดือนเนี่ยผมก็จะมาทำกิ่งพันธุ์เพราะว่าการทำกิ่งพันธุ์ของมะขามเทศเนี่ย การตอนกิ่งมะขามเทศเนี่ย ถ้าเป็นกิ่งที่อายุสองสามเดือนเนี่ยมันจะติดรากง่ายกว่ากิ่งที่มันแก่ๆอายุเยอะๆอายุที่เกินครึ่งปีขึ้นไปเนี่ยมันจะออกรากค่อนข้างยาก แต่ถ้าเป็นกิ่งอ่อนๆเนี่ย ประมาณไม่เกินยี่สิบวันออกรากเลย แล้วรากของมะขามเทศ เยอะมากนะครับออกรากง่ายแล้วก็รากฝอยนี่เยอะมากในกิ่งตอนเนี่ย ที่เพื่อนๆที่รับกิ่งตอนจากผมไปเนี่ยก็จะเห็นว่ารากมะขามเทศเนี่ยมันจะออกเยอะต่างจากสะเดาสะเดาเนี่ยจะออกรากไม่เยอะ สะเดาเนี่ยมีสามเส้นสี่เส้นแล้วก็สั้นจู่ๆอย่างนั้นน่ะเอาเก็บไว้นานเท่าไหร่มันก็ยังสั้นอยู่ไม่เต็มไม่เต็มตุ้มสักทีหนึ่งมันจะเป็นลักษณะ ของราก รากของสะเดาเนี่ยมันก็จะไม่ไม่เยอะแบบนะไม่ไม่เยอะแบบมะขามเทศ นะครับ นี่นะครับ ใบมะขามเทศนี่เยอะมากนะครับผมในแปลงมะขามเทศเนี่ย เนี่ยผมจะให้ดูนะครับใบมะขามเทศเนี่ยมีลักษณะคุณสมบัติคล้ายๆกับใบก้ามปูนะครับ พอมันย่อยไปเนี่ย มันจะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยในแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้กองไม้ที่ผมสุมๆอยู่เนี่ย ผมจะไม่เผานะครับผมเดี๋ยวมันก็ ร่วงหล่นใบมันก็จะร่วงหล่นลงไปมันก็จะอยู่ในที่ของเราแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ย เราจะไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย นะครับ ส่วนกิ่งที่มันยังไม่ ยังไม่เปื่อยไม่เน่าเนี่ยมันก็กองอยู่มันไม่ขวางนะครับผมเพราะว่าผมให้เขาทำเนี่ยนะครับผมอย่างนี้เป็นช่องทางเดินเอาไว้ นะครับผมมีจะมีทุกช่องนะครับผมกองสุ่มไว้แล้วก็เว้นเป็นช่องทางเดินไม่ให้ยาวเป็นแนวยาวเดียวตลอดเนี่ยเราจะมีช่องเป็นทางเดินเพื่อความสะดวกในการที่เราจะมาดูแลมะขามเทศหรือเราจะมาตอนกิ่งมะขามเทศ นะครับลักษณะผมจะทำลักษณะลักษณะจัดการอย่างนี้ซึ่งสองตายายที่มาทำให้ผมเนี่ยลักษณะทำงานค่อนข้างเนียบมาก เนี่ยแกยังไม่ได้มาขนขนฟืนนะครับ เดี๋ยวแกไปขนฟืนเนี่ยผมว่าแกสามารถทำรายได้เนี่ยผมว่าเกิน สามหมื่น บาทนะครับ เขาถ่านที่เนี้ยเกิน สามหมื่น บาทเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสื่อนี้ก็คือว่าการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ในสวนของเราเนี่ย ถ้าเรารู้จักเอามันมาเผาถ่าน เราก็จะมีรายได้เสริมจากการเผาถ่านอีก ไม่ต้องไปซื้อเตาเผาที่มันเป็นถังแกลลอนสองร้อยลิตรที่เขาขายอยู่ลูกละหลายพันอย่างนั้นนะครับใช้เตาเผาแบบโบราณถ้าเราเผาไม่เป็นนะ ใน YouTube เนี่ยมีสอนเยอะแยะอาจารย์อะไรนะที่เกี่ยวกับคนรักป่าเนี่ย เออมีอยู่ท่านหนึ่งแกก็สอนแบบวิธีเผาแบบโบราณเนี่ยไม่ต้องไปซื้อถังแกลลอน ที่หรือเป็นถังสำเร็จรูปนะครับถ้าเราไม่ได้เอาไปขายให้ ไม่ได้ทำถ่านขายเป็นอาชีพไม่ต้องใช้วิธีการเผาแบบอบในถังแกลลอน ให้ใช้วิธีเผาแบบโบราณนะครับผมชาวบ้านใช้เองเนี่ยขายให้พวกค้าตามตลาดนัดพ่อค้าตามตลาดสดที่ขายพวกไก่ย่างพวกปิ้งย่างต่างๆไส้กรอกปิ้งอะไรพวกนี้กล้วยปิ้งอะไรอย่างเงี้ยขายได้นะครับ แต่ถ้าไปขายตามร้านหมูปิ้ง เอ่อไอ้ไม่ใช่ร้านหมูกระทะอะไรพวกนี้ที่เขาใช้ถ่านเนี่ยอันนั้นต้องใช้ให้ถ่านต้อง ใช้ถังถังแกลลอนเผาเพราะว่ามันจะได้ถ่านที่มีคุณภาพคือเวลาจุดแล้วมันจะไม่มีฟันมันก็จะไม่รบกวนคนที่มาทานนั่งทานหมูกระทะนะครับผมเพราะฉะนั้น ใช้วิธีง่ายๆนะครับผมเผาถ่านโดยการใช้เตาเผาแบบโบราณนะครับขุดหลุมถ้าไม่ขุดหลุมก็ใช้สังกะสีนะครับผมสังกะสีเก่าๆสี่ห้าแผ่น นะครับล้อมให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นเตาเผาถ่านได้แล้วนะครับ ซึ่งผมเห็นนะครับผม ชาวบ้านเขาทำกันแบบนี้แหละเขาก็ได้ถ่านเข้ามาใช้นะครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับผมสำหรับมะขามเทศที่ทำสาว นะครับนี่ฮะ จะสังเกตว่าโอ้โหฟืนเนี่ย มหาศาลนะครับ เยอะมากนะครับแกกองไว้เนี่ยเตรียมที่จะ เห็นนะครับสุดสายตาเลยนะครับผมความยาวของแปลงนี้เนี่ยยาวประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับลองดูแล้วกันว่า เนี่ยฮะ ฟืนที่แกตัดทิ้งไว้เนี่ยมหาศาลนะครับ เอาไปทำฟืนเนี่ยเผาได้เป็นเดือน นะครับเผาไว้ได้เป็นเดือนแกก็ใช้เตาเผาแบบโบราณนะครับ นี่คือมะขามเทศที่ทำสาวอายุเยอะแล้วเราก็มาทำสาวนะครับ อายุ แปลงที่ผมทำอยู่เนี่ยอายุเข้าปีที่ห้าแล้วผมก็เลยมาทำสาวนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้มันมีหลายหลายกิ่งขึ้นมาเพราะว่า ไอ้ต้นหลักของมันคือต้นนี้นะครับผมลมมันพัดแล้วมันเอ็นต้นมันไม่ตายเนี่ยและไอ้พวกห้ากิ่งที่ที่อยู่เนี่ย อันนี้มันแตกขึ้นมาใหม่เพราะนั้นมะขามเทศค่อนข้างตายยากขนาดลมพัดนะครับผมรากเนี่ย รากเนี่ยขึ้นมาเหนือดินเลยตอนที่ลมพัดใหม่ๆเนี่ย แต่มันไม่ตายนะครับผม เป็นเป็นกิ่งตอนเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าไปเข้าใจว่าการใช้เมล็ดแล้วจะทำให้ต้นไม้ไม่ ต้นไม้ไม่ล้มง่ายอะไรอย่างเงี้ยกิ่งตอนก็ก็ไม่ล้มนะครับผมล้มล้มบ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่ถึงกับเยอะ ผมจะมาให้ดู มะขามเทศที่อายุไม่ถึงปีนี่ครับผม เนี่ยมะขามเทศต้นนี้อายุไม่ถึงปี นะครับ จะเห็นได้ว่าผมชอบจะตอนกิ่งกับต้นที่อายุน้อยๆเพราะว่ารากมันจะออกง่ายนะครับผมเนี่ยผมตอนไว้เนี่ยอย่างต้นเนี้ย มียี่สิบกว่ายี่สิบกว่าตุ้มนะครับผมบางตุ้มผมก็ตัดไปบ้างแล้วนะครับผมตัดส่งให้คนที่สั่งซื้อเข้ามา นี่นะครับ <coughs> ต้นเล็กๆเนี่ย นะครับดูดิผมตอนกิ่งได้ยี่สิบกว่ากิ่ง อายุไม่ถึงปีเนี่ยมูลค่าของมันต้นหนึ่งเป็นพันบาทแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้จัก วิธีที่จะหารายได้ในแปลงเกษตรของเราเนี่ย มันจะมีรายได้ ที่คาดไม่ถึงเยอะแยะนะครับผมมันอยู่ที่วิธีการเราแหละเราจะหารายได้ทำรายได้กับมันยังไงมีต้นไม้อยู่ถ้าปล่อยไว้เฉยมันก็มีประโยชน์ นี่นะครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมต้นนี้ก็ยี่สิบกว่ากิ่งผมตอนเอาไว้เนี่ยนะครับ นู่นนะครับผมจะเลิกตอนกิ่งมะขามเทศก็ช่วงที่มันใกล้ๆจะออกดอกนู่นแหละครับประมาณเดือนสิงหากันยาเนี่ยเพราะว่าเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มสร้างอาหารสะสมอาหารแล้วก็จะเริ่มติดดอกในเดือนธันวา เดือนมกรา นี่ก็เป็นแปลง แปลงสะเดาครับอยู่ใกล้ๆกัน นะครับผมสะเดาอันนี้ผมปลูกถี่มากนะครับเพื่อนๆถามว่าผมจะแนะนำส่วนใหญ่ก็แนะนำไปสี่เมตรคูณสี่เมตรแต่อีแปลงนี้ผมปลูกไม่ถึงสี่เมตรนะครับผมประมาณสองเมตรครึ่งมีสามเมตรครึ่งมี กะกะเอานะครับผมไม่ได้วัด เพราะว่า เอาตอนปลูกเนี่ยเอาถุงมาวางถุงมาวางนับก้าวแล้วก็ปลูก ไม่ได้เอาตลับเมตรมาวัด นี่ครับ แปลงสะเดาแปลงนี้อายุประมาณสัก สามปีกว่าๆนะครับปีนี้เข้าปีที่สามนี่ครับผมมันก็สูงประมาณนี้นะครับสูงประมาณสัก บางต้นก็สามเมตรสี่เมตรบางต้นเนี่ยเล็กๆก็ยังมีอยู่ บางต้นเนี่ยเมตรกว่าๆเองยังไม่ถึงสองเมตรก็มี นะครับเพราะว่าผมสะเดาเนี่ยผมไม่ได้ดูแล คือมันเป็นพืชที่ไม่ต้องดูแลปล่อยตามธรรมชาติ แล้วนี่เป็นแปลงไผ่กิมซุงข้างหน้าแปลงไผ่กิมซุงนี่อายุปีกว่าแล้วได้กินหน่อเยอะแล้วนะครับผม เนี่ยแปลงไผ่แปลงนี้ได้กินหน่อเยอะแล้วซึ่งผมก็มาแต่งกอ มาแต่งกอก็มันก็เลยดูดีไม่รกแล้วตอนนี้ เนี่ยเป็นแปลงไผ่กิมซุง นะครับ นี่ต้นมะขามเทศต้นนี้มันขึ้นเอง คือเม็ดคงจากต้นข้างในเนี่ยต้นต้นจากในในแปลงนี่แหละ มันคงจะ มาร่วงตรงนี้ แล้วก็ผมลองตรงตรงนี้อายุนะครับผมอันนี้เป็นต้นเมล็ดที่ขึ้นเองนะครับ บางคนถามมาว่าต้นเมล็ด ที่ขึ้นเองเนี่ย มันกี่ปีถึงจะติดดอกต้นนี้นะครับผมประมาณปีที่สามนะครับ ปีที่สาม ติดดอกแล้วนะครับผมลองกินแล้วเนี่ยมันเป็นมีรสชาติมัน รสชาติมันเหมือนกับมะขามเทศที่อยู่ในแปลงใหญ่ กับแสดงว่ามันก็เป็นเม็ดที่อยู่ อยู่ในแปลงใหญ่แต่เป็นพันธุ์เดียวกัน นะครับแต่เป็นเมล็ดที่ขึ้นเองก็คือเพื่อนๆที่ถามมาว่าการเพาะด้วยเมล็ดเนี่ย จะให้ผลผลิตจะติดดอกออกฝักกี่ปีนะครับผมของผมเนี่ยขึ้นเองอายุประมาณสามปีได้กินฝักนะครับผมได้กินฝัก แล้วก็รสชาติค่อนข้างดีนะครับไม่กลายพันธุ์แต่สังเกตว่า หนามมันนะครับผมต้นเพาะเมล็ดเนี่ยหนามมันจะเยอะกว่า หนามมันจะเยอะกว่ากิ่งตอน นะครับ หนามมันจะถี่แล้วก็แหลมกว่ากิ่งตอนมากนะครับเนี่ยอย่าไปดูลำต้นกิ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆดูสังเกตดูนะครับผมเนี่ยมันจะถี่นะครับผมเนี่ยหนามเนี่ยจะถี่ เนี่ยหนามมันจะถี่มาก แล้วถ้ามาดูกิ่งตอน นะครับ ในกิ่งตอนดูเนี่ย หนามมันจะค่อนข้างห่างเนี่ยแล้วบางทีหนามมันถ้ามันลำต้นมันใหญ่ๆแล้วนะหนามก็จะลบไปหมดแล้ว หนามมันก็จะไม่มีหนามก็จะน้อยกิ่งตอนหนามจะน้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย มันก็จะมีหนามเยอะกว่าปกติหน่อย นี่ทางท้ายนี่ มันเริ่มแห้งแล้วครับผมใบมันเริ่มแห้งแล้วเพราะว่าเอ่อทำไว้นานแล้วทำก่อนที่ที่ตอนต้นคลิปที่ผมถ่าย นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับนะผม ก็เอามาคุยเกี่ยวกับเรื่อง ทั่วๆไปนะครับผมพาเดินชมสวนไปด้วยนะครับ แล้วก็ พามาดู มะขามเทศมาดูไผ่กิมซุงมาดูสะเดานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดูว่าเออต้นไม้ที่เรามีอยู่เนี่ยต้นเล็กๆอายุไม่ถึงปีเนี่ยรายได้ก็เราทำรายได้กับมันได้นะครับผมต้นเป็นหลักพันที่ผมถ่ายให้ดูต้นมะขามเทศนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะลองคิดดูก่อนว่าพรุ่งนี้จะทำคอนเทนต์อะไรมาให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ